นะครับผม วันนี้ก็ จะพามาอัปเดตหน้างานนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับช่างไม่ได้ทำงานนะครับ เนื่องจากว่า ฝนตกนะครับ ตั้งแต่เช้ามาเลยนะครับ2รอบแล้ว ก็หยุดงานนะครับ เพราะว่าเรา ใช้ไฟนะครับ เป็นพื้นที่กลางแจ้งแบบนี้นะครับ พอฝนตกลงมาเนี่ยก็จะอันตรายนะครับ ก็ วันนี้ก็หยุดงานนะครับ จริงๆแล้วฝนตกมาประมาณ วันนี้วันที่3นะครับ แต่2วันที่แล้วก็ตกเช้านะครับ แล้วก็บ่ายทำงานนะครับ แล้วก็มี ตกช่วงบ่ายทำงานได้ตอนเช้านะครับ ก็สลับกันไปมานะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพามาอัปเดตหน้างานกันนะครับ ก็มาหลังนี้ก่อนนะครับ หลังนี้ก็เป็นของลูกค้านะครับ ลง ที่อำเภอจุแล้วครับพี่มานะครับร้อยเอ็ดของเรานี่เองนะครับ โครงสร้างด้านล่างนะครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เป็น 5.5 คูณ 7นะครับ 5.5 คูณ 7 โครงล่างน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนที่เรายังไม่ได้ใส่เสานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูช่วงล่างกันว่าถี่ไหมนะครับ ก็ช่วงล่างเดียวกันนะครับ ประมาณ 38 นะครับ 35 ถึง 38 เซนนะครับผม ก็นี่ครับช่วงล่างผมใส่ให้ทุกตัวนะครับ ใส่หมดนะครับ ไม่ใช้เนื้อเดิมนะครับ ใส่แล้วก็ผ่านะครับ ทุกตัวเลย นะครับ ก็ดีทีแบบนี้เลย แล้วก็มีตัวรองนะครับ ตัวใหญ่เหมือนเดิม เวลาเราบ้านยกสูงเราจะเห็นนะครับ ตัวใหญ่เนี่ยตัวเนี้ย นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวใหญ่ 4 ตัวนะครับ เหมือนกัน ทั้งยกสูงแล้วก็ไม่ยกสูงนะครับ มี 1 2 นะครับ แล้วก็ มี 3 4 ตัวนะครับ ทั้งตัว บ้านแล้วก็ตัวระเบียงนะครับ หลังนี้มีกำหนดส่ง 25 นะครับผมก็ ตอนนี้ทีมงานก็ เร่งทำงานนะครับ ในช่วงที่ทำได้นะครับ ถ้าฝนตกก็ ต้องหยุดนะครับ ก็ เร่งให้ทุกหลังนะครับผม ก็เห็นใจช่างเหมือนกันนะครับ เพราะทำงานไม่ได้ทุกคนก็เร่งนะครับ อันนี้เป็นของ พี่ธัญญานะครับ ลงที่จอมทองเชียงใหม่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลังนี้นะครับ เรามีกำหนดขึ้น รถเนี่ยประมาณวันที่ 26 นะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ อากาศที่ เชียงใหม่นะครับอำเภอจอมทอง ค่อนข้างที่จะ เสี่ยงนะครับ เพราะมีฝนตกนะครับ ฝนตกหนักเลยนะครับ ลูกค้าถ่ายมาให้ดูแล้วก็ มีแนวโน้มนะครับ ว่าจะมีน้ำไหลนะครับผมซึ่งอยู่ใกล้พื้นที่สีแดงนะครับ ถ้าท่านไหนได้ดูข่าวนะครับ ก็เชียงใหม่พื้นที่สีแดงเยอะพอสมควรนะครับ ก็ของเราติดพื้นที่สีแดงนะครับ เป็นอำเภอจอมทอง เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมด้านบนคร่าวๆนะครับผม ก็วันนี้ จะยังไม่ได้เคลียร์ของข้างบนนะครับวันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้มีสีสันขึ้นมานะครับ ช่างฝ้าเข้าแล้วนะครับ ฝ้าฉาบแล้วเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูทีละห้องกันนะครับ อันนี้ห้องแรกนะครับผม เวลาทำฝ้าหลุมมาแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ฉาบนะครับ แล้วก็ยิง แน่นๆเลยนะครับ ฉาบช่างจะฉาบ2รอบนะครับผม นี่มีหลุมนะครับ ห้องนี้ตัดขอบเขียวนะครับผม แล้วก็มาห้องที่2นะครับ ห้องที่2ใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้นะครับผมซึ่งเป็นห้องส่วนตัวเลยเป็น3เมตรคูณ3เมตร80นะครับ วางสายไฟนะครับ ก็มีการเพิ่มจุดสายไฟนะครับ จุดสายไฟเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมช่างใส่ทุกเลยนะครับ แล้วก็ มีสายแอร์นะครับให้เรียบร้อย อันนี้มีปกติอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็มีสายไฟเพิ่มก่อนเข้าห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็ฉาบแล้วนะครับ จริงๆแล้ววันนี้ช่างฝ้าต้องเข้ามานะครับ แล้วก็ เก็บงานฉาบอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อความ แข็งแรงนะครับผม อันนี้นานเนียนๆนะครับ นี่ออกมาห้องนอนก็จะเป็นห้องน้ำ นี่สัญญาณหาย โอเค จะมีกระจกมาติดตรงนี้ แล้วก็ให้ทำปลั๊กไฟนะครับ ไว้สำหรับไดร์เป่าผมหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ถัดมาจะเป็นชักโครกนะครับ แล้วก็เป็นการแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็นโซนเปียกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว shower นะครับ ตัวอาบน้ำแล้วก็มี ตรงนี้จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ตรงนี้สายลงมา ตรงนี้นะครับ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น ตรงนี้เป็นฝักบัวโอ้สวยจังเลยครับตัวนี้ ดูแบบทันสมัยมาก สีสวย เตเลตนะครับ กระเบื้องใส่ให้สุดเลยนะครับ ผมใส่ให้สุดถึงผนังเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง ว่าจะมีคราบเปื้อนคราบอะไรนะครับ กระเบื้องใส่ให้หมดสีฝ้านะครับเหลือเก็บสีฝ้า อันนี้ช่อง service นะครับแล้วช่อง service ช่างทำสวยมากเลยฉาบให้ด้วยนะครับผม ช่อง service สำหรับเราขึ้นไปเช็คไฟเช็คอะไรข้างบนนะครับโครงสร้างที่ผมเคยถ่ายก่อนหน้านี้นะครับผมเดี๋ยวก็จะมีตัวฝาปิดนะครับ ให้นะครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับจริงๆจะมีวงกบถอดออกตอนเราทำกระเบื้องนะครับ เดี๋ยวใส่วงกบตรงนี้นะครับ ก็ สวยเลยสีไม้นะครับ สวยงาม เคาน์เตอร์นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จ สมบูรณ์นะครับ ยังมีการทำงานของช่าง อันนี้ด้านบนนะครับฝ้าฉาบเรียบร้อยแล้วนะครับผม เคาน์เตอร์เนี่ยจะดูเปลี่ยนแปลงไปจากการที่ผมไลฟ์สดครั้งก่อนนะครับ พอดีลูกค้านะครับ ปรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตอนแรกจะเป็นโล่งเลยนะครับ ทีนี้ลูกค้า พอเห็นในแบบก็ปรับนะครับ ก็จูนกันไปเรื่อยนะครับ ลูกค้าอยากได้อะไรก็ สื่อสารเข้ามานะครับ ผมก็ จัดให้นะครับ ตามลูกค้าต้องการ พี่จันย่าเปลี่ยนเป็นระแนงปิดนอกนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นคล้ายๆกล่องเลยนะครับ เนี่ยปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดบนนะครับนี่ บนแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะวางของนะครับ ตรงนี้พี่ธัญญาบอกว่าจะวางดอกไม้วาง ไว้ประดับนะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับทำงานใช้งานเหมือนเดิม เคาน์เตอร์ล่างเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ พอเราปิดด้านนอกนะครับ พอเราปิดด้านนอกเนี่ยด้านในก็จะประมาณนี้เป็นเหมือนตู้นะครับผม ตรงนี้ใส่ระแนงให้ด้วยนะครับ สวยเลยนะครับผม ข้างในเหมือนตู้นะครับ เป็นคล้ายๆ ออก ให้แนวตู้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีหลอดไฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีปลั๊กไฟนะครับ ตรงนี้มีหลอดไฟครัวอีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไฟยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ผมก็ พามาดูคร่าวๆก่อนนะ วันนี้หยุดงานกัน ตอนนี้กำหนดน่าจะเลื่อนออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าการติดตั้งของพี่ธัญญานี่ยนอยู่บนเขานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับ ก็คงต้องรอให้ ฝนหายจริงๆนะครับ ก็ คร่าวๆกับพี่ธัญญาไว้ประมาณวันที่ 8 วันที่ 9 นะครับผม ก็ฝนน่าจะหยุดประมาณช่วงสิ้นเดือนนะครับ ก็รอพื้นที่แห้งประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอีกหลังหนึ่งกันนะครับ ตอนนี้มีขึ้นโครงสร้าง2หลัง เสาที่เราเห็นนี้นะครับเนี่ย12ต้นเป็นเสาไม้แดงนะครับ เสาไม้เก่า อันนี้เป็นของลูกค้าที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะครับ ที่บอกว่าลงที่อำเภอจตุนะครับผม หลังนี้ได้เสาเนื้อแข็งทั้งหมดเลยนะครับ ไม้แดงกับไม้จิกนะครับ เดี๋ยวผมมาดูหัวเสากัน นะครับ ดูสีหัวเสากันประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าตัดออกใสออกนะครับ จะประมาณนี้ แต่ถ้าเราไม่ใสเราจะเห็นเป็น เนี่ยสีไม้แบบนี้ไม้เก่า แต่พอเขาโดนตัดหรือใสออกเนี่ยเขาจะโชว์ความสวยขึ้นมานะครับผม ตอนนี้ก็เนี่ยครับทำงานกลางแจ้งก็ยังไม่ได้หลายต้นนะครับได้ประมาณ4ต้น เสาทั้งหมด12นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาชมหลังต่อไปนะครับ หลังนี้ของคุณแม่บุญเฮียงนะครับผม หวังว่าคุณแม่จะกำลังดูอยู่นะครับ โครงสร้างขึ้นแล้วนะครับก็มีช่วงนี้ฝนตกนะครับ งานกลางแจ้งก็ทำค่อนข้างยาก พื้นปูแล้วนะครับ ได้ครึ่งหนึ่ง ตัวระเบียงยังไม่เสร็จนะครับ ของคุณแม่บุญเฮียงนี่เป็น2ห้องนอนนะครับ2ห้องนอนตัว 7 เมตรนะครับผม ห้องนอนที่1นะถ้าตอนนี้มันยังไม่เห็นนะฮะประมาณห้องนอนที่1นะครับ ห้องนอนที่2แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ เป็น สำหรับไว้ตรงระเบียงนะครับผม เสาบากเรียบร้อยนะครับ คุณแม่อยากได้ แนวที่บอกว่า มีเสาไม้ลงไปด้วยนะครับ ก็ เท่ากันกับตัวตั้งพื้นนะครับ แต่เราบากใส่ตรงนี้เป็นเสาปูนนะครับผม ก็ช่วงล่างนะครับ ก็ถี่ๆเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับ35ถึง38นะครับ แล้วก็ตัวใหญ่มีตัวขั้นเหมือนกัน หลังนี้ก็ได้เสาใหญ่หน้า7นะครับผมแต่เสานี้เป็น เสาใหม่นะครับ เสาใหม่เก็บนะครับ แต่สวยทุกต้นนะครับผมใส่ให้ทุกต้น โครงสร้างก็นี่ครับแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ ใส่เต็มแบบนี้นะครับ แล้วก็มาถ่ายโครงสร้างให้ดูก่อน เดี๋ยวเราทำฝ้าทำอะไรไปมันไม่เห็น พื้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ปรับนะครับ ตอนนี้ก็ไล่หน้านะครับ เพื่อที่จะให้พื้นติดกัน นะครับ ได้ไม้ขนาดเดียวกันหมดเลยนะครับ น่าจะเป็นไม้ล็อตเดียวกัน นะครับ น่าอยู่ประมาณ 17-18 เซนนะครับ เท่ากันหมดเลย สวยงามครับ เวลาเราปรับออกมาแล้วเนี่ยมันจะสวยนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับ คนที่ยกสูงนะครับ พื้นด้านล่างนะครับ เราจะเห็นพื้นด้านล่าง มีการใส่ให้เรียบร้อยนะครับผม ที่เราเห็นคราบมันคือคราบน้ำนะครับ ที่ลงมา อันนี้ไม่ต้องตกใจ นะครับ พื้นล่างเราใส่ให้หมดทุกตัวนะครับ เวลายกสูงจะได้สวยนะครับผม ตอนนี้พื้นก็ต้องเรียกว่า 70% แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมด้านบนหลังนี้นะครับ เผื่อคุณแม่ดูอยู่นะครับ จะได้อุ่นใจ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับเนี่ยห้องน้ำคุณแม่บอกว่าไม่เอาใหญ่ นะครับ ไม่เอาใหญ่ก็เป็น 1.50 เมตรคูณ1.70 เมตรนะครับ ตรงนี้จะเดินได้นะครับ หน้าห้องน้ำ นะครับ แล้วก็เปิดประตูเข้านิดนึงนะครับ จริงๆแล้วคุณแม่บอกว่า จะทำห้องน้ำด้านล่างอยู่นะครับ ด้านบนก็ไม่ต้องซีเรียสว่าขนาดจะใหญ่นะครับ ก็ตามสเปคที่คุยกันกับคุณแม่บุญเฮียงก็ห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นม้านั่งยาวนะครับ แต่ตรงนี้เราจะใส่ม้านั่งไม่ได้นะครับ ตรงนี้ล็อกเนี้ย เนี่ยเส้นตรงนี้นะครับ จะมีเสาบันไดนะครับ เสาขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้จะใส่ราวระเบียง 80 เซนนะครับ เพราะว่า บันไดของคุณแม่เนี่ยเวลายกสูงจะลงไปอย่างนี้นะครับ ติดกับข้างบ้านไปเลย แล้วก็ หลังนี้นะครับ ทำเหมือนของลูกค้าที่ ฉะเชิงเทรานะครับ ที่เป็นหลังคาพับนะครับ เดี๋ยวจะมี ตัวพับยื่นออกไปอีกนะครับ 1.20 เมตรนะครับ ไว้สำหรับปิดบันไดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างแฉะนะครับสำหรับพื้นที่เนี่ยครับเสี่ยงนะครับ เวลาเราลากสายไฟนะครับ ก็ เห็นใจช่างเหมือนกันนะครับ ก็อยากทำงานครับ ช่างอยากทำงานทุกคน แต่ด้วยสภาพอากาศนะครับ ไม่เอื้ออำนวย เราก็ต้องทำใจนะครับผม งานก็ประมาณนี้ครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับ งานของทางโรงงานเรา หลังนี้จะเดินเร็วกว่าหลังที่ไปอำเภอจตุนะครับผม แต่เดี๋ยวสักพักก็น่าจะทันกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับตัวของอำเภอจตุขึ้นทีหลัง นะครับ แต่มีกำหนดส่ง 25 นะครับ แต่ก็น่าจะไล่เลี่ยกันกับหลังนี้นะครับกำหนดส่ง ถ้าไม่ ของคุณแม่บุญเฮียงเนี่ยยังไม่กำหนดวันเป๊ะๆนะครับ ก็คร่าวๆเฉยๆถ้าอากาศเป็นใจก็ น่าจะไล่กันกับอำเภอจตุหลังแรกนะครับผม อำเภอจตุวันที่ 25 นะครับของคุณแม่ก็น่าจะไล่เลี่ยกัน ไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนนะครับ ถ้าฝนไม่ตกทุกวันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมหน้างานวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ สามารถติดต่อมานะครับถ้าสนใจก็เบอร์โทร081นะครับ0483889แล้วก็082นะครับ106 1282นะครับ add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับผม ก็ท่านใดสนใจนะครับก็ลองติดต่อ add ไลน์มาสอบถามข้อมูลได้นะครับผม หรือเข้าไปดูทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับเรือนไม้งามบ้านเรือนไทยนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ